โมสรนครราชสีมา คิวมินซี วีซี พบกับทีมสโมสรฮารุดอทชลบุรี ราชมงคลธัญบุรี วีซี หมายเลข สิบเอ็ด มอร์แกนเรีย หมายเลข สิบสี่ สิริวัลดีแก้ว หมายเลข สามสิบหก ทิชากรบุญเลิศ หมายเลข สิบห้า ณัฐนิชาใจแสน หมายเลข สิบหก กันทิมาเอกปัชชา หมายเลข แปดสิบแปด ประภัสสรกองอุดม หมายเลข เก้าสิบเก้า จรัสพรบรรดาศักดิ์
Monster block, monster block, monster, monster, monster.
I'm a fireball. Fireball.
Monster block, monster, monster, monster.
Monster block, monster, monster, monster block.
คิวมินซี วีซี ขออภัยครับ ผลการแข่งขันในเซตที่ หนึ่ง ทีมสโมสรฮารุดอทชลบุรี อาร์ เอ็ม ยู ที ที วี ซี ชนะทีมสโมสรนครราชสีมา คิวมินซี ทีมสโมสรฮารุดอทชลบุรี อาร์ เอ็ม ยู ที ที วี ซี ขอ challenge block touch Yes block touch.
Monster block, monster block, monster, monster, monster block, monster block, monster, monster, monster block.
ค่ะก็ต้องบอกต้องชื่นชมทางของนครราชสีมา วี ซี ค่ะก็วันนี้เขาเล่นได้ดีมากผู้เล่นที่เปลี่ยนลงมาก็สามารถเปลี่ยนเกมได้ดีแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะแก้เกมเราได้ดีค่ะอยากเข้ามาเล่นด้วยเพื่อที่จะฟื้นคืนสนามเร็วที่สุดนะคะเราไม่อยากห่างไปนานแล้วก็พอดีได้เข้ามาร่วมทีมนี้พอดีค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ก็ อย่างแรกบอกว่าต้องเข้าสี่ทีมให้ได้ค่ะคือเป้าหมายที่ชัดเจนของเราก็ถ้าเหนือกว่านี้แล้วก็จะพยายามเข้าไปในรอบที่ลึกๆให้ได้ค่ะแล้วก็คาดหวังแอบหวังไว้สูงเหมือนกันก็จะพยายามไปทีละแมตช์ค่ะแต่ก็จะไปทีละแมตช์แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ ก็ฝากถึงแฟนๆฮารุดอทนะคะแล้วก็แฟนคลับนะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะก็พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ในทุกๆแมตช์จะพยายามเก็บชนะมาให้ทุกๆแมตช์ให้ได้ค่ะขอขอบคุณกองเชียร์ฮารุดอทด้วยนะคะวันนี้เชียร์เสียงดังมากมากันเยอะมากแมตช์หน้ามาอีกนะคะ
เซตแรกทีมเราค่อนข้างจะ perfect นะครับ ทั้งเอ่อบอลเสิร์ฟนะครับ แล้วก็การ defense แล้วก็รุกกลับเราทำได้ดีมากครับ ครับพอเซตสองสามสี่เนี่ยคือต้องยอมรับว่าโคราชวันนี้หลังจากที่ เขาอ่ะมีจุดที่ต้องแก้ไขแล้วเขา เขาเชื่อมเกมกันไวมาก แล้วเขาพยายามทำเสิร์ฟใส่เราเพื่อตัดสั้นเราให้ได้ แล้วก็ เพื่อให้เราออกบอลหลัก ซึ่งต้องยอมรับว่าโคราชเป็นอีกทีมที่บล็อกดีมากโซนรับแน่นด้วยครับ ก็เลยพอเราตีเปลี่ยนไม่ได้ เกมมันก็เลยเริ่มจะขาดนะครับ ตอนนี้เขาเอ่อเรา เอ่อพยายามที่จะเข้า สี่ ทีมให้ได้นะครับ ในรอบ สี่ ทีมเพื่อเออไปยังเป้าหมายที่เราต้องการครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ก็เกมวันนี้ก็คือเซตแรกนะทางฮารุดอททำได้ดีฮะนี่เราตั้งตั้งขบวนไม่ทันเลยบล็อกก็ไม่ได้ defense ก็ไม่ได้ แล้วก็เสียลูก ง่ายๆฮะผิดพลาดไปเสิร์ฟก็เสียด้วยช่วงเซตแรกฮะพอเซตสองเซตสามเราก็ปรับเกมขึ้นมานะปรับปรับตัว ตัว opposite ขึ้นมาแทนนะให้ออมสินได้เข้ามาออมซับได้เข้ามานะก็ได้ปรับให้เกมได้ดีขึ้นนะฮะ ก็ เซตสองเซตสามเซตสี่ทุกคนก็ทำได้ดีฮะแล้วก็ การ zone defense การบล็อกอะไรเราทำได้ดีขึ้นฮะในเซตที่สอง สาม สี่ ก็ทุกทีมนะครับทุกทีมก็เป้าหมายก็ต้องที่สุดแล้วฮะที่สุดแล้วแต่คือทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้อง ต้องฝ่าฟันไปให้ได้นะครับว่าใครจะไป ถึงจุดหมายได้ดีกว่ากันนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมได้ดีกว่าครับ
เอ่อเกมวันนี้ทุกคนทำได้ดีค่ะ แค่นี้เลยทุกคนเก่งมากครับทำออกมาได้ดีค่ะ ก็เป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งค่ะ ก็อยากกลับมาเล่นให้โคราชด้วย ก็ฝากเชียร์ทีมนครราชสีมาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow